การจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดนั่นคือสินค้าธงฟ้าของกระทรวงพาณิชย์นั่นเองค่ะ พาคุณผู้ชมไปกันที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องประชาชนนะคะกำลังเข้าแถวรอซื้อสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดค่ะ จังหวัดสุโขทัยได้จัดโครงการการจำหน่ายสินค้านะคะ ภายใต้โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน เพื่อนำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนได้เข้าถึงบริการของภาครัฐได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็ว ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางเมื่อไปติดต่อราชการนะคะ ที่บริเวณวัดปากน้ำหมู่ที่ห้าค่ะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ ในงานเขาก็เคร่งมาตรการนะคะ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดเลย ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยค่ะ ก็ได้เปิดบูธจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะ โดยนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพเนี่ยไปจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะคะ เช่นไข่ไก่เอยข้าวสาร น้ำมันพืช น้ำตาลทราย บะหมี่สำเร็จรูปนะคะ รวมถึงน้ำปลา แล้วก็สิ่งของอื่นๆอีกมากมายค่ะ เพื่อที่จะลดภาระค่าครองชีพ แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อน จากผลกระทบของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โดยมีประชาชนในพื้นที่เนี่ยจำนวนมากค่ะ ได้เข้าเข้าแถวค่ะ เป็นคิวยาวเนี่ยเลือกซื้อสินค้าก็สร้างความพึงพอใจนะคะ แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ รวมทั้งต้องการให้จัดจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดลดราคา ลดค่าครองชีพประชาชนอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะดิฉันเคยมีโอกาสนะคะ
นี่
ไปสำรวจสินค้าธงฟ้านะคะ ของแต่ละพื้นที่นะคะ ดิฉันประทับใจมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไข่ไก่อย่างเงี้ยเริ่มต้นที่หนึ่งแผงเจ็ดสิบบาทขึ้นไปอยู่ที่ลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่
ใช่ก็คือ ใช่จำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนั่นเองค่ะ
ถูกมาก ใช่ น้ำตาลคุณผู้ชมปกติเนี่ยเราซื้อน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ในท้องตลาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง บาท แต่ถ้าไปซื้อนะคะ น้ำตาลที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดนะคะ น้ำตาลจะอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัม สิบสองบาทเท่านั้น
ใช่
และที่พีคสุดตอนนี้นะคะ นั่นคือน้ำมันปาล์มค่ะ
น้ำมันปาล์ม
ท้องตลาด ท้องตลาดนะคุณผู้ชมราคาเนี่ย ห้าสิบหกสิบ บาท แต่ถ้าไปซื้อเป็นสินค้าธงฟ้านะคุณผู้ชมค่ะ ประมาณในช่วงเลท อ่า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย สามารถหาซื้อได้แน่นอน
ค่ะ
ถูกกว่ามากๆ
นี่ก็เป็นสินค้าของธงฟ้าราคาประหยัดนะคะ ที่ช่วย เอ่อ ช่วยประชาชนนะคะ เพราะว่านำมาจำหน่ายเนี่ยเป็นราคาที่จำหน่ายถูกกว่าท้องตลาด แล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนอีกหนึ่งทางค่ะ